มาโอเค เหมือนว่าเกมนี้จะมีคนให้ challenge เรานะผมเกมนี้คิวละ50นะผมเกมตะกี้เหมือนว่าผมจะจัดการไปแล้วแต่แม่งไม่ได้อัดคลิปมาเกมนี้ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันเนาะเป็น challenge ที่ดีมากสำหรับคนใน TikTok นะผมสำหรับคนที่แบบอยากจะสนับสนุนคิวดาบหรือว่าอยากจะแบบเขาเรียกว่าเอา challenge ให้กับผมนะผมมาได้เลยเต็มที่อย่าให้ผมเล่นตัวอื่นแล้วกันระเบิดระเบิดไปลุยเลยว้าว นี่แล้วอะไรเนี่ยแล้วอะไรเนี่ย ป้อง โดนมาด้วยอ่านเมนโวยโกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า50แพ็คคูปองและเติมไวเข้าภายใน5นาทีมีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บได้เร็วสุดๆเพียงแค่ใช้เลข Open ID ตลอด24ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผมโอ้โหหอนอีกแล้วบลู ใครกำลังหาดีขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบและมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 200,000 คนชื่อเพจใต้คลิปครับผม กลัวจริงๆโอ้ยอันนี้
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
challenge อะไรวะเนี่ยเฮ้ย challenge ที่เขาบอกมามันเป็นไอ้นั่นไม่ใช่เหรอวะอะไรอะตัวละ50ไม่ใช่เหรอวะแล้วอันนี้อยู่ในหมวด challenge เนี่ยอย่ามาเอาบูนะเว้ย ไป ไหนก็ไปออกของ roam ไปไปออกของ roam ไปสรุปเข้าเลสกูต่อใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
เจ๊ง
สูตรคูณเพลินเพลง บรรเลงแล้วท่องอย่า เอาวะ ก็เอาหน่อยนะ โห ผมว่านี่มันไม่ได้อยู่ในสมการนะเว้ย เฮ้ย มันไม่ได้อยู่ในสมการนะเว้ย ไอ้ไดมอนด์คุณทำอะไร ไดมอนด์ โอ้โหสมแล้วที่เป็น Conqueror ตัวจริงไอ้น้องวิวไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกไม่เด็ก ไม่เด็กโดนดิโดนดิโดนดิเลื้อนหน่อยไอ้น้องโอ้อะไรอ่ะโอ้ ไอ้อยากจะเอาแฟนตัวยงขึ้นระดับ3คะแนนขึ้นยากแท้ก็โดนนะนิกมาด้วยแต่ผมไม่สี่นะผมไม่สี่นะแล้วก็นาคอสมันเล่นอะไรของมันนะโอ้สมแล้วที่ยังอยู่ Diamond อยู่ Diamond ตลอดไปนะน้องก็อย่าขึ้นมานะถ้าผมเห็นคุณขึ้น Commander นี่คือ RV นี่คือเกมงองแงงเด้อ RV นี่เกมงองแงงเด้อใครก็ได้ช่วยด้วยอันเน็ตเอ้ยขอบคุณครับอันเน็ตขอบคุณครับอันเน็ตขอบคุณครับหิวไอ้ ยิงไปแต่ ว่าไหวอยู่นะคนโดเกมนี้ก็โอ้นิดนึงเว้ยเหมือนว่าจะถูกขัดโดยอะไรสักอย่างนะแต่ก็ไม่เป็นไรไงเราชิวๆกันอยู่นะแบบวู้ไหวเว้ยผมว่านี่ไม่ใช่กินไงอ่ะโอ้กินไงไม่ได้มาไม่น่าจะได้อย่างนี้นะก็ ไม่น่าใช่กิจงายว่ะกิจงายไม่เลื้อนขนาดนี้นะครับผมกิจงายเขาจะแบบ ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นน้องสู่คืนเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่องโดนะโดนะก็ใส่นะ50แรกกูมาแล้ว50แรกกูมาแล้วเฮ้ยหิวหิว อย่าไหว้กันตรงนี้ เจงเจงเจง ทุกคนอย่ามาไหว้ผมกันตรงนี้นะก็ใจเย็นนะก็ไหวเด็กคนดูคิวละ50เลยนะเว้ย คิวละ50เลยนะเว้ย คือแบบยังโหดอะแบบเรื่อยๆนะแล้วเกมนี้คืออะไรเนี่ยแบบเจอ นาคอสแบบ skin เดอะทอยด้วยอ่ะมาเว้ย my skin นะ my skin นาคอสอะเดอะทอยว่ะแล้วมาดิวะเจอเดอะทอยเข้าไปดิแล้วโดนเดอะทอยไปดิวะอยากใส่ก็ใส่นะน้องอยากใส่ก็ใส่นะน้องก็เสียแล้วก็ปัง นาคอสใจเย็นน้องชาย น้องชายน้องชายมาทำไมน่ะ น้องชายออกเกมไปได้เลยก็ได้นะเล่นกัน4คน ออกเกมไปเลย ออกเกมไปเลย ออกเกมไปเดี๋ยวผมจัดการให้ เดี๋ยวผมจัดการที่เหลือให้แม่งไม่มีประโยชน์เลย <laughs> ไปออกเกมไป ออกเกมไป นะ ไปเลยกูเล่นกัน4คน ผมเล่นกัน4คนได้ ออกไป มาผมตั้งใจเล่นละแป๊บหนึ่งนะ ได้ดิสู่คูณเพลินเพลง บรรเลงแล้วท่องก็โดนดีโดนดีนั่นนะให้ไฮยาเตะนะทรงมานะทรงไฮยาเตะมาจัดคนดู ไฮยาเตะทรงมันมาจัดเดี๋ยวถ้ามันโผล่หน้ามาก็โดน1ดึงไม่พอ2ดึงแล้วกันนั่นนะกลัวเฮ้ยผมได้มันคาป้อมเลยเนี่ยต้องรอมันแดดคนดูต้องรอมันแดดก่อนต้องรอมันแดดก่อนแดดปุ๊บจ่ายเอ้ยเดี๋ยวป้อง โอเค มาแล้วเว้ยตัวแรกของเรามาแล้วนิดหนึ่งนะคนดูใจเย็นๆนาคอสอย่าทำอะไรไปเรื่อยไปเรื่อยนะนาคอสเลสผมนาคอสเลสผมโอ้ย โอเคสู่คูณเพลินเพลงไหวๆนะ เอาหน่อยเว้ยเราใจเย็นเราเป็นสตรีมเมอร์เราต้องห้ามหัวร้อนนะคนดูเราเป็นสตรีมเมอร์ของเยาวชนเนี่ยห้ามหัวร้อนนะหัวร้อนนี่คือถือว่าคุณเผยไต่ตัวเองนะคุณหัวร้อนถือว่าคุณเผยเอ้ยเสียเลยไปสิ เจ็บนะนิดนึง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 อันนี้หิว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 มากหิวมากหิวมากหิวหิวมากหิวมากอย่ามาใกล้กู โอ้ย แล้วทำไมมันไม่ได้อยู่ในสมการการเล่นของผมวะไอแบบเนี้ย ได้ยังไงวะไม่ได้นะเว้ยไอ้ดาคอนเดอะทอย ครับผม
ผมโดหิมาตีมไปแล้วนะคาย
ได้ครับผมโดเหมาตีมไปแล้วเหรอเดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนนะผมแต่เกมเนี้ยเดี๋ยวผมขอตั้งใจเล่นกับนึ่งครับผมขอตั้งใจเล่นกับนึ่งตอนนี้เหมือนว่าคิวดาบจะโดนเขาเรียกว่ามรสุมนิดนึงนะครับผมเนาะแบบแหม เฮ้ยวู้จุกรูปั๊บปั๊บคือแบบเนี่ยตอนเวลาผมจะ stream ใช่ป่ะแล้วแบบมันมีคนนอกมาเนี่ยคนนอกมาชอบอย่างนี้เว้ยคนดูคนนอกชอบแบบมาโยนอ่ะมาโยนหรือไม่ก็มาเกียนอย่างเงี้ยห้องฟรีอ่ะ อะไรวะ แล้วมันก็แบบ ไม่รู้ดิ ที่ผมบอกว่าผมเกลียดห้องฟรีก็มันก็อย่างเงี้ยแหละคนดูนะมันก็จะอี้จะอันเดอร์โอ้ตายแหมละ โอ้ยตัวขัดขวางความเจริญมาแล้วแต่คิดคือดับตุยไป5ตัวนะคนดูเกมนี้แม่งเล่นไม่ได้เลยมันไม่มี support คอยช่วยผมแล้วก็ไม่มีอะไรเลยอะแอนเน็ตออกค่ะหรือว่าออกของ sup เลยครับ เกมนี้ไม่มีของ sup ก็ผมรู้ละ ไม่ต้องออก ฆ่าเอง สู่คุณเพลินเพลง บรรเลงแล้วท่อง ก็โดนดิ มา กูมาแล้วไอ้นาคอสอย่านะเว้ยได้18 บาทเลยกูโอเคเยี่ยมจริงๆเลยนาคอสยังโหดเลยเว้ยเพื่อนชายอุ้ยน่ากลัวจริงๆเลยมาเว้ยมันถึงเวลาของฉันแล้วล่ะนะ มันถึงเวลาของฉันแล้วเอาหน่อยเว้ย1ดึบไม่พอ2ดึบละการซิกปอง โอเคได้มาอีก1ตัวไอ้นิกโดนนะไอ้นิกมาเลยทั้งไฮยาเตะทั้งนิกก็มาดิวะทั้งไฮยาเตะทั้งโอ้ทูเลนมาวะเออ เรายังไหวๆกันอยู่นะเนี่ยผมไม่อยากเปิดห้อง ก็หรือว่าฟรีก็อย่างเงี้ยแหละมันเป็นอย่างเงี้ยคนโดเข้ามาเกียนวันนี้เดี๋ยวยังไงก็เจอเล่นทูเลนเล่นมูลาดเล่นไอ้พวกตัวที่ผมแบน ยังไงก็มีครับมีตลอด ไม่ว่าจะกดยังไงอะไรผมอ่ะผมบอกว่าอะไรนะมีคนมาเล่นไอ้ตัวพวกนี้แล้วผมจะต้องออกเกมใช่ปะ ผมที่จริงอยากออกเกมจริงๆนะแต่แบบคือ ผมเกรงใจอีก3คนอ่ะ นั่นๆวิ่งไววิ่งไวด้วยบิดแหวนด้วยโดดเด่นปัง แล้วก็สวนนะทรงเยอะด้วยทรงเยอะด้วยหลบนะทั้งหลบทั้งหลบทั้งทรงนะโอ้โหมากันเป็นฝูงเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเจ้าชายโบจิแสดงพลังเจ้าชายโบจิโอ้เชดโอ้โบจิอ้าว โดนนะ โดนสูตรคูณพาเพลิน
ป้อง โดนมันโว้ยอ่านเมนโว้ย
ครับผมครับผม
ค่าหล่อวันนี้แฮนซัมม
นะขอบคุณมากครับ ไหวๆชิวๆกันอยู่นะหนึ่งเดือนไม่พอสำหรับด้วยกันนะสีปองโอเค มาแล้วเว้ยอีกาเป็นนี่แกไม่รอดหรอกกูมีของซับวิ่งไวกูมีของซับวิ่งไว มาดิไอ้นิกมาเลย แล้วก็ใส่หนึ่งดึบไม่พอสองดึบเย้ โดน เอาวะ มาดิ คาคาเตระชัยคิงก็มาแล้ว หมูคิงก็มาแล้วก็ไหวนะไม่ได้จบกันไป นี่นึงนะมาเว้ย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 โอ้โห เรียกพวกแล้วเรียกพวกแล้วใส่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 ไปเว้ยไปเว้ย let's go ไปไป go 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 นะนาคอตีบ้านนะนาคอตีบ้านนะนี่นาคอ skin เดอะทอยนะเดอะทอยนะเดอะทอยนะเดอะทอยมาเว้ยเดอะของเล่นนะป้องนี่นาคอเดอะของเล่นมาว่ะนาคอเดอะของเล่นโคตรไร้ประโยชน์เลยอะประมาณนี้นะผมก็โดนดิเอ้ยตายกูหน่อยโอเคไหวๆชิวๆกันนะผมก็วิ่งวิ่งไวทั้งทีมวิ่งไวทั้งทีมใส่ป้องโอเคเจ็บเจ็บนะโดนฟอร์เรนโดนฟอร์เรนเก็บหมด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 ช่วยช่วยช่วยอยู่ช่วยช่วยอยู่ช่วยอยู่น้องโอเคเจ็บเจ็บกันไปนะไปตีบ้านต่อเว้ยตีบ้านต่อเว้ยลาวิยัง split push อยู่เลยนะลาวิมานี่ลาวิมานี่มันถึงเวลาของพวกเราแล้วลาวิมันถึงเวลาของพวกเราแล้วเราต้องจบกันแล้วน้องชายเฮ้ยไปเว้ยไปเว้ยนิดนึงนะนิดนึงนะโดนเดี๋ยวเราหลบหลบหลบด้วยแล้วก็ ใส่ไปหนึ่งทีอุ้ยโดน stun นะโดน stun นะป้องโอเคไปแล้วอีกหนึ่งตัวลาวิลฟรีไฟลาวิลฟรีไฟโปรแม็กลาวิลฟรีไฟโปรแม็กก็ใส่มันเลยไป let's go ไอ้คาเฟนี่มันนี่เลยเล่นกูเยอะนะว้าวว้าวชนะแล้วเว้ย สู่คุณเพลินเพลง บรรเลงแล้วท่องนี่ ว้าวชนะแล้วเว้ยดีใจจัง
赤い月が空に向かう。約束を果たせないことを恐れながら、
ผมขออนุญาตดูตัวละครลับหน่อยนะ
札を立つために刀を
ผมขออนุญาตดูตัวละครลับ ตัวละครลับคนนี้ก็ รู้เรื่องนะผมว่าก็ พอแบบมาทรงเลยอะแบบอุ้ย12ตัวคุณดู12ตัวเฮ้ยอะไรอะแต่ตัวละ50 12ตัว50เป็น5,000 51เป็น6,200 52เป็น7,400นี่นะครับผม7,400เช็ดแค่โอ้โหเล่นเกมเดียวยังรวยคนดูเนี่ยโดนะก็เนี่ยเจ้าชายตัวโอ้โห diamond ด้วยโอ้โห อยู่แรงนี้ต่อไปอย่าขึ้นมา อยู่แรงนี้ต่อไป น้องอยู่แรงนี้ต่อไป ไม่ต้องขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมาถ้ามันโดนหักอีกเราโดนมันโว้ยอ่านเมนโว้ย
โบนัสเมกา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ